เมืองเกตพัฒนาทุ่งกุลาสดใส ผ้าไหมสวยยิ่ง กูกระสิงบ้านปลา โสภานาลี มากมีข้าวหอมมะลิ อำเภอเกษตรวิสัย เป็นอำเภอขนาดใหญ่ ที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของจังหวัดร้อยเอ็ด ห่างจากตัวจังหวัดร้อยเอ็ดประมาณ สี่สิบเจ็ด กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่กว่า แปดร้อยห้า ตารางกิโลเมตร เกษตรวิสัยเป็นดินแดนเก่าแก่ที่เปี่ยมด้วยประวัติศาสตร์ ความอุดมสมบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร ทุ่งกุลากว้างไกล ข้าวหอมมะลิไทยโลกลือชา ชาวอำเภอเกษตรวิสัยดำเนินชีวิตตามฮีตสิบสองครองสิบสี่ มีการทำบุญให้ทาน รักษาศีลตลอดทั้งปี
ภารกิจการถ่ายโอนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล มาสู่องค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด ในฐานะองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีเพราะจะเป็นก้าวสำคัญ ในการพัฒนาระบบสุขภาพของพี่น้องประชาชนในจังหวัดร้อยเอ็ดอบจ.ร้อยเอ็ดเราเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใหญ่ที่มีความใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนเมื่อเราได้รับมอบหมายภารกิจนี้มาเรามีความตั้งใจอยากให้รพสตในสังกัดขององค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดไม่ใช่เป็นแค่สถานบริการแต่เราจะให้เป็นหมอประจำบ้านที่จะดูแลพี่น้องประชาชนอย่างใกล้ชิดในห้วงระยะเวลาที่ผ่านมาเราทำงานโดยการรับฟังความคิดเห็นร่วมกับพี่น้องประชาชนในการออกแบบโครงสร้างสุขภาพในชุมชนอย่างแท้จริงเรามีความตั้งใจอยากให้มีสุขภาพที่ดีลดความเจ็บป่วยเพราะพี่น้องประชาชนคือหัวใจของเราคาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจังหวัดร้อยเอ็ดเราจะเป็นจังหวัดมีสุขภาพที่ดีมีคุณภาพชีวิตที่ดีตามกระบวนทัศน์รพสตติดดินขององค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดครับเรามาร่วมกันขับเคลื่อนให้พี่น้องประชาชนในจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นจังหวัดที่มีสุขภาพดีมีคุณภาพชีวิตที่ดีร่วมกันครับ
หือ แม่นอิหยัง ฮัลโหล สวัสดีค่ะพี่น้อย อ๋อ มีหยังน้อค่ะ อ๋อ เป็น เป็นเคสใดค่ะที่พี่น้อยจะส่งกลับมาดูแลอยู่บ้าน อ๋อ วาสนาอาสา อ๋อ เคสที่ได้รับอุบัติเหตุ แล้วก็ผ่าตัดสมองแม่นบ่ค่ะ แล้ว แล้วมีอาการจั่งใดแหน่ค่ะตอนนี้ อ๋อ ใส่สายอาหาร ใส่สายปัสสาวะ อ๋อ ต้องฟีดอาหาร ต้องเปลี่ยนสายอาหาร แล้วตอนนี้เลามีแผลกดทับบ่ค่ะ อ๋อ มี พี่น้อยมีอิหยัง อั่น ที่สามารถช่วยเลาได้แหน่แล้ว อ๋อ มี มี มีเตียงให้ มีที่นอนลมให้ อ๋อ แต่ว่าต้องการเครื่องผลิตออกซิเจนแม่นบ่ค่ะ อ๋อ เดี๋ยว อั่น พวกหนูปรึกษากับทีมรายงาน ผอ. ก่อนเด้อค่ะ เพราะเครื่องผลิตออกซิเจนพวกหนูอยู่ในนี้ก็ประมาณว่าบ่หลาย มีคนยืมไปใช้แล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวรอสักครู่เด้อค่ะ เดี๋ยวหนูโทรกลับค่ะ ผอ. ค่ะ พอดีมีเคสสิเรียนปรึกษา ได้รับประสานจากพี่น้อย โรงบาลเกษตรเราว่าสิส่งเคสวาสนาแหมค่ะ ที่เลาได้รับอุบัติเหตุศีรษะผ่าตัดสมอง พี่จอนจำได้บ่
อ๋อจำได้
เออ นั่นล่ะเพิ่นสิส่งมา พอดีเลาใส่สายอาหารแล้วก็ใส่สายปัสสาวะ
อืม
แล้วก็ของโรงบาลนี่ประสานมาว่ามี อ่า เตียงกับที่นอนลมให้ แต่ว่าเพิ่นต้องการให้เราสนะ อ่า หาเครื่องผลิตออกซิเจนให้ แต่ว่าหนูเช็กในระบบแล้วมีคนอื่นยืมไปใช้อยู่บ้านเบิดแล้ว
อืม
เราสิเฮ็ดจั่งใดดีคะ
เนาะเดี๋ยวพี่ประสานไปเบิ่งว่าอั่นผู้เพิ่นยืมไปนะเพิ่นได้ใช้อยู่บ่คันบ่ได้ใช้เดี๋ยวเอามาให้วาสนาก่อนเนาะ
อืม อืม
อ่าโอ้เป็นปัญหาเลยเด้บัดทีนี้เราต้องมาบริหารจัดการเรื่องนี้ใหม่เดี๋ยวพี่สิประสานไปทางชุมชนเนาะว่าเพิ่นสิมีวิธีการช่วยเหลือในการหาของมาให้เราได้จั่งใดแหน่เนาะ
แม่น ค่ะค่ะ
โอเค
เดี๋ยวหนูสิได้บอกเพิ่น
เดี๋ยว จ้ะค่ะในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะคะอำเภอเกษตรวิสัยของเราได้เผชิญความท้าทายที่สำคัญก็คือการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องของผู้ป่วยกลุ่มติดบ้านติดเตียงจากข้อมูลเมื่อสองปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนะคะเราพบว่าสัดส่วนของผู้ป่วยกลุ่มติดบ้านติดเตียงได้เพิ่มขึ้นซึ่งผู้ป่วยกลุ่มนี้ล้วนแต่ต้องการการดูแลจากบุคลากรทางด้านสาธารณสุขอย่างใกล้ชิดพร้อมทั้งต้องมีวัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็นในการดูแลอย่างเพียงพอและเหมาะสมต่อการรักษาและฟื้นฟูสภาพอย่างไรก็ตามจากการสำรวจข้อมูลการเก็บข้อมูลที่ผ่านมาในพื้นที่เราพบว่าวัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็นในการดูแลยังไม่เพียงพอเมื่อเปรียบเทียบกับจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นมากในปัจจุบัน
การดำเนินงานการดูแลผู้ป่วยกลุ่มติดบ้านติดเตียงที่มีปัญหาด้านวัสดุอุปกรณ์และครุภัณฑ์ทางการแพทย์ที่ไม่เพียงพอของอำเภอเกษตรวิสัยจึงได้นำแนวทางการดำเนินงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดมาใช้ ซึ่งอยู่ภายใต้แนวทางตุ้มโฮม เบิ่งแยง ฮักแพง แบ่งปัน มั่นยืน ภาคีเครือข่าย ร่วมกันคิดวิเคราะห์ปัญหาของชุมชน รวมทั้งหาแนวทางการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ได้ข้อมูลและปัญหา พบว่าอุปกรณ์ในการดูแลผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงไม่เพียงพอต่อการดูแล จึงมารวมกันคิดและวางแผนในการแก้ไขปัญหา มีการระดมความคิดว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างไร คืนข้อมูล รวมกันวิเคราะห์ปัญหา วางแผน และหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ร่วมกัน โดยเน้นการมีส่วนร่วมของชุมชน ให้ชุมชนได้มีความรู้สึกว่าตนเองเป็นเจ้าของในการดูแลสุขภาพของชุมชน วางแผนการระดมทรัพยากรในพื้นที่ มีการจัดประชุมคณะกรรมการ การวางแผน การมอบหมาย และแบ่งหน้าที่ในการทำงาน จัดตั้งกองทุน กองบุญรักษาอำเภอเกษตรวิสัย เกิดการจัดกิจกรรมผ้าป่าสามัคคี ระดมทุนเพื่อให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ และภาคส่วนต่างๆ ได้มีส่วนร่วมในการบริจาคเงิน กายอุปกรณ์ทางการแพทย์ สิ่งของต่างๆที่จำเป็นในการดูแลผู้ป่วย เช่น เครื่องผลิตออกซิเจน เตียงผู้ป่วย ที่นอนลม อาหารสำหรับผู้ป่วย ผ้าอ้อมสำเร็จรูป รวมถึงการปรับสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมกับผู้ป่วย และครุภัณฑ์ทางการแพทย์ เพื่อส่งมอบให้กับกองทุนกองบุญ มีการประชุมคณะกรรมการกองทุนกองบุญ เพื่อมอบวัสดุอุปกรณ์และครุภัณฑ์ทางการแพทย์ ให้กับผู้ป่วยที่มีความจำเป็นในการดูแล ก่อนการส่งมอบวัสดุอุปกรณ์และครุภัณฑ์ทางการแพทย์ แต่งตั้งคณะกรรมการในการติดตามส่งมอบ และส่งกลับวัสดุครุภัณฑ์และอุปกรณ์ทางการแพทย์ ที่สามารถนำกลับมาใช้ได้ มาไว้ใช้ในกองทุนกองบุญ เพื่อให้คนไข้รายต่อไปได้นำไปใช้ มีการสร้างกลุ่มไลน์เครือข่ายกองทุนกองบุญ เพื่อติดต่อประสานงาน รายงานความคืบหน้า ปัญหาและความต้องการของผู้ป่วยแต่ละรายในชุมชน จากการดำเนินงานกองทุนกองบุญในรอบสองปีที่ผ่านมา พบว่าประชาชนในพื้นที่ให้ความสำคัญในการดูแลผู้ป่วย กลุ่มติดบ้านติดเตียง ร่วมบริจาคทุนทรัพย์ วัสดุอุปกรณ์ครุภัณฑ์ทางการแพทย์ กำลังแรงกายแรงใจในการดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้ เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในทุกๆปี มอบวัสดุอุปกรณ์ครุภัณฑ์ทางการแพทย์ ให้กับผู้ป่วยกลุ่มติดบ้านติดเตียง ตลอดระยะเวลาดำเนินการ ซึ่งได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วตามจำนวนผู้ป่วยที่มีความต้องการ ครอบคลุมคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบ ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นถึงความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกัน ในการดูแลผู้ป่วยกลุ่มติดบ้านติดเตียงและครอบครัว ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น พอเริ่มทำแล้วดีขึ้น ชุมชนได้ประโยชน์ จึงให้ความร่วมมือ เห็นความสำคัญ เห็นคุณค่า และชุมชนตระหนัก รู้สึกถึงความเป็นเจ้าของในกองทุนกองบุญ คณะทำงานจึงขยายพื้นที่ในการดำเนินงานกองทุนกองบุญต้นแบบ ห้า แห่ง มีการขยายผลไปยังพื้นที่ชุมชนอื่น โดยพื้นที่ต้นแบบเป็นพี่เลี้ยงในการดำเนินงานอย่างใกล้ชิด แลกเปลี่ยนเรียนรู้ตามบริบทของพื้นที่ และกำลังดำเนินการจัดตั้งกองทุนกองบุญอีก สิบ พื้นที่ ให้ครอบคลุมทั้งอำเภอเกษตรวิสัย เกิดการเรียนรู้แลกเปลี่ยนกันของแต่ละพื้นที่ในอำเภอเกษตรวิสัย มีการขยายผลลงหมู่บ้าน เกิดกองทุนกองบุญในหมู่บ้าน ดูแลผู้ป่วยในชุมชน เกิดการแบ่งปันต้นทุนในการดูแลผู้ป่วย ไม่ว่าจะเป็นระดับหมู่บ้านหรือระดับตำบล
ดิฉันขอขอบคุณกองทุนบุญรักษาหลายๆเลยค่ะ ที่ได้มอบพัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็น ในการดูแลน้องชายของดิฉันเฮ็ดให้ครอบครัวของดิฉันลดภาระ การใช้จ่ายในการดูแลขอขอบคุณหลายๆด้วยจ้า
คณะกรรมการกองทุนบุญรักษานะครับ รู้สึกภาคภูมิอกภูมิใจที่ได้ดูแลพี่น้องในชุมชนของผมนะครับ ที่ เป็นผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงนะครับ และก็ทำให้มีรอยยิ้มขึ้นมานะครับ ทั้ง ผู้ป่วย และก็ญาติญาตินะครับได้เกิดรอยยิ้มขึ้นมา พวกคณะ จัดทำทั้งพวกผมนี่ก็ ค่อยยิ้มไปด้วยนะครับ เป็นรอยยิ้มที่ทำให้อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มบุญ เป็นอย่างมากครับ
สำหรับการที่หยิบยื่นน้ำใจไมตรีให้กับพี่น้องประชาชนผู้ที่ด้อยโอกาส ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงผู้ที่ยากไร้อะไรต่างๆที่ศูนย์ช่วยเหลือสังคมWatsakate ได้ทำมาในระยะเวลาสามปี ก็เกิดความรู้สึกได้ว่าคนที่มีความทุกข์ยากลำบากแล้วก็เจ็บป่วยนั้น มีมากในสังคมทั้งสิบสามตำบล ก็เลยได้ของต่างๆซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นในเบื้องต้นไม่ว่าจะเป็น ผ้าอ้อมอาหารเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆซึ่งความสุขของการที่ได้ให้ กับผู้ที่มีความเดือดร้อนแล้วก็จำเป็น อยากได้รับ จากการหยิบยื่นน้ำใจส่วนนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญพอสมควรโดยเฉพาะพุทธภาษิต บทหนึ่งที่ท่านบอกว่าโลโกปัตถัมภิกาเมตตา ก็คือเมตตาธรรมเป็นเครื่องค้ำจุนโลก
อบจร้อยเอ็ดเป็นทุกอย่างในชีวิตประจำวัน ให้พี่น้องประชาชน